สวัสดีจ้า <coughs> ไปไหนก็ลำบากเนาะพี่น้องเอ้ย ไปหาหมู่หาพวกก็ย้านแต่เป็นโรค วนแต่ถ่ายแต่รูปหิมะอยู่นี่อะเนาะ สิพาลงไปย่างเบิ่งหิมะข้างล่าง พาย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องบ่มีหม้องไป อยู่แต่บ้าน โอ้ย เหนื่อยในโลก โรคใหม่ก็เป็นมาอีกแล้ว จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่ย่างเลาะแถวบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย ไปบ้านหมู่ย้านเพื่อก็ย้านอีก จักหมู่สิติด จักเราสิติด ต่างคนก็ต่างระวังกันล่ะตอนนี้ บ่มีแม่ย่างก็ย่างเลาะแถวบ้านย่างพาเบิ่งแต่หิมะอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หนาวก็จักสิว่าจั่งใด อยู่แต่ในบ้านก็บ่ไหว ออกมาสูดอากาศเบิ่งเนาะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ งามอยู่ล่ะติงามแต่เย็นเนาะ โอ๊ย ต้องย่างระวังอีกย่างบ่ดีก็ลื่นพี่น้อง เอาแมงอันนี้คือจั่งมาไต่ได้อยู่เนาะมันบ่ตายบ่ฮึยุงบ่นี่ป๊าดคือมาทนมาทานแท้ป๊าดทนอีหลีว่ะ <laughs> บ่เย็น เนาะจ้ะเนาะบ่มีหยังเฮ็ดก็ย่างถ่ายแต่รูปหิมะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาหมู่หมู่ก็ย้านเราเราก็ย้านหมู่อีก อยู่บ้านไผบ้านมันแบบนี้ล่ะเนาะ เบิ่งงามงาม ต้นไม้ล้มใส่ทาง คันรถมาคือจั่งสิแล่นได้เนาะนี่ คือบ่มีคนมาตัดเนาะ โอ้ อืม งามงามมื้อนี้ คิดฮอดเมืองไทยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อดทนอยู่จั่งซี้ไปก่อน ไปเราก็ไปได้อยู่เมืองไทย แต่ก็สงสารแฟนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็บ่อยากอยู่คนเดียว เราอยากกลับเพิ่นก็กลับนำ อืออือ เบิ่งดูจ้ะงามงาม สวยมากแต่เย็นเนาะจ้ะ สงสารแต่กวางป่าเนาะพี่น้อง งามคักเด้จ้ะ สวยมาก แต่หนาว แต่มื้อนี้บ่ปานใด ติดลบบ่แรง บ่มาบ่มีหม้องไปก็ถ่ายแต่รูปหิมะล่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งงามงาม อืม ทางลงไปเก็บเห็ดเด้อนี่จ้ะ นี่ก็บ้านคน บ้านนี้ส่วนมากเขาสิมาช่วงซัมเมอร์มาอยู่ซัมเมอร์ เบิ่งเด้อจ้ะงามงาม อยู่แต่กับความเย็นปานว่าอยู่ห้องเย็นพี่น้องเอ้ย นี่ป่าลงไปเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ ลงไปนี่ก็แม่นป่าเก็บเห็ดล่ะ งามคักพี่น้อง ย่างกลับ บ่มีหม้องไปก็มีแต่ถ่ายรูปหิมะอีเนาะจ้ะเนาะวนไป ถ่ายรูปหิมะวนไปเนาะพี่น้องเอ้ย มือเย็นเย็นบ่ได้เอาอันนี้มาบ่ได้เอา ถุงมือออกมานำ แดดเริ่มสิมาแล้วเนาะจ้ะอีน้อย งามอีหลีเดะนี่จ้ะ มันเย็นมือเด้ ต้องถ่ายรูปไปนี่มันก่อนนะ งามดี นี่จ้ะตะเว็นกำลังสิ ส่องแสงออกมาให้หน่อย <laughs> เห็นพอลางๆ